เคลื่อนไหวในดินแดนพื้นถิ่นปลายด้ามขวานไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังขละบุรี FM 94.25 เมกะเฮิรตซ์ขอเสนอรายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใต้สันติสุขทางสวท.สังขละบุรีค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันเนศราภาสีดำเนินรายการค่ะโดยรายการใต้สันติสุขนะคะเราก็ได้นำเอาข่าวสารเรื่องราวในพื้นที่แล้วก็เสียงจากปลายด้ามขวานที่เราจะนำเสนอเรื่องราวสำคัญจากชายแดนใต้มาอัปเดตมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รู้ทันและเข้าใจกันอย่างรอบด้านค่ะโดยวันนี้เราก็มีเรื่องราวใน3พื้นที่จังหวัดชายแดนที่เรียกว่าน่าสนใจและคุณผู้ฟังก็ควรที่จะรู้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของชุมชนความคืบหน้าของสถานการณ์ต่างๆหรือเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่จริงอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลื่นไปไหนกันนะคะเบรกช่วงแรกไว้ตรงนี้ก่อนช่วงหน้ากลับมาฟังกันค่ะว่า3จังหวัดชายแดนวันนี้มีอะไรมาอัปเดตช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในประชาคมอาเซียน โดยเน้นการขับเคลื่อนความร่วมมือใน 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านการเมืองและความมั่นคง ประเทศไทยยังผลักดันบทบาทเชิงรุกในเวทีอาเซียน พร้อมปรับตัวรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เพื่อความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนของภูมิภาค
เคยไหมที่จะอยู่ก็มีคนโทรมาอ้างว่าเป็นตำรวจบ้างหรือเป็นเจ้าหนี้พวกนี้คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มักจะมาพร้อมมุกเดิมๆเช่นขู่ว่าเรามีคดีความหรือไม่ก็หลอกให้โอนเงิน
แล้วเราจะป้องกันตัวยังไงได้บ้างคะ
ง่ายๆแค่จำให้ขึ้นใจว่าไม่เชื่อในสิ่งที่คนไม่รู้จักพูดไม่โอนเงินให้ใครง่ายๆและไม่บอกข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้านี่
นี่คือการรู้เท่าทันกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คือการรู้เท่าทันกลโกง ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รู้เท่ากับระวัง
รู้เท่ากับระวังวิธีป้องกันที่ดีที่สุด
วิธีป้องกันที่ดีที่สุด
ใต้สันติสุขค่ะท่านผู้ฟังคะช่วงนี้เราเปิดเรื่องในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันก่อนเลยนะคะเนื่องจากว่าเพิ่งมีเหตุการณ์สะเทือนใจผ่านพ้นมาค่ะโดยวันนี้เราจะพาไปที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีค่ะมีเหตุการณ์ที่ทั้งน่าเศร้าแล้วก็สะเทือนใจชาวบ้านในพื้นที่อย่างรวมถึงนักเรียนผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่รวมตัวกันกว่า500คนออกมาเดินขบวนแสดงพลังต้านความรุนแรงเรียกร้องให้เกิดสันติสุขในพื้นที่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นในเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะคนร้าย2คนแต่งตัวคล้ายผู้หญิงเดินเข้าไปก่อเหตุยิงชาวบ้านบริเวณหน้าบ้านเลขที่ 55/3 หมู่ 5 ตำบลปากูซึ่งเป็นบ้านของผู้เสียชีวิตค่ะคนแรกนะคะชื่อนางสาวนูรีซันดอเลาะอายุ 29 ปีถูกยิงเข้าที่กลางหลังกระสุนทะลุปอดและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยส่วนอีกคนคือนางสาวอาชูราฮายีปูเตะอายุ 24 ปีที่ถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาบาดเจ็บแต่โชคดีที่รอดชีวิตนะคะแต่พอข่าวแพร่ออกไปค่ะก็ทำให้ทั้งชุมชนรู้สึกโกรธเสียใจและไม่สบายใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาววัย 6 ขวบเพียงคนเดียวแล้วที่เศร้ากว่านั้นก็คือพ่อแม่ของเธอก็เคยถูกลอบยิงเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้เหมือนกันน้องถึงกับกลายเป็นเด็กกำพร้าฟังแล้วใจหายมากนะคะ และเพราะแบบนี้ค่ะชาวอำเภอทุ่งยางแดงเลยพร้อมใจกันออกมาจัดกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ต้านความรุนแรงค่ะโดยจุดเริ่มต้นอยู่ที่บ้านนัดคอมิตตำบลน้ำดำแล้วเคลื่อนขบวนไปตามรอบหมู่บ้านระยะทางประมาณ2กิโลเมตรนะคะโดยมีทั้งชาวบ้านนักเรียนหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมกันเดินอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังและเสียงตะโกนว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงดังตลอดเส้นทางค่ะหลายคนถือป้ายข้อความที่ให้กำลังใจแล้วก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนอย่างเช่นยุติความรุนแรงคืนสันติสุขให้แก่สังคมรวมพลังชาวปากูร่วมสร้างสันติสุขเรามีความแตกต่างแต่ทุกคนมีคุณค่าเท่ากันและสร้างหัวใจสันติสุขซึ่งการเดินขบวนครั้งนี้สะท้อนชัดมากเลยค่ะว่าประชาชนในพื้นที่ที่เขาต้องการความสงบเขาต้องการที่จะให้เหตุการณ์แบบนี้หยุดลงและไม่อยากให้เกิดความรุนแรงที่เรียกว่าเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันอีกต่อไป นายปริวัติเกื้อหนูปลัดอาวุโสอำเภอทุ่งยางแดงได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความหดหู่ใจให้กับชาวบ้านมากเพราะผู้หญิงที่เสียชีวิตต้องดูแลลูกเพียงลำพังและพอเสียชีวิตลูกสาวก็กลายเป็นเด็กกำพร้าอีกครั้งยิ่งพอรู้ว่าเธอเคยเสียพ่อแม่จากเหตุลอบยิงมาก่อนชาวบ้านก็ยิ่งรู้สึกว่าความรุนแรงมันไม่ควรเกิดซ้ำๆแบบนี้อีกแล้วค่ะ หลังจากเกิดเหตุนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายชัยพรนิยมแก้วพร้อมด้วยนายอำเภอทุ่งยางแดงแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ลงไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตเลยค่ะไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของนางสาวนูรีซันผู้เสียชีวิตท่านรองผู้ว่าราชการก็พูดถึงความโชคดีของลูกสาวที่ยังมีญาติพี่น้องพร้อมที่จะดูแลและส่งเสียให้เรียนหนังสือจนจบพร้อมทั้งบอกด้วยค่ะว่าทางจังหวัดเองจะไม่ทิ้งเด็กคนนี้ไว้ข้างหลังแน่นอน ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะคุณพาติเมาะสดียามูก็ได้มอบหมายให้ติดตามดูแลครอบครัวนี้อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันก็มีการประสานกับทางตำรวจทหารนายอำเภอเพื่อเร่งติดตามการจับกุมผู้ก่อเหตุโดยเร็วที่สุดแล้วก็ได้จัดประชุม3ฝ่ายเพื่อรับทราบสถานการณ์อย่างละเอียด เหตุการณ์นี้ค่ะถึงแม้ว่าจะน่าเศร้าและสะเทือนใจแต่ก็ทำให้เห็นว่าคนในพื้นที่เขาไม่ยอมรับความรุนแรงและพร้อมจะร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อเรียกร้องสันติสุขกลับคืนมาให้กับชุมชนค่ะ และนี่คือเรื่องราวในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะพาไปรับฟังข่าวสารในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสกันค่ะอย่างเรื่องของสุขภาพในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่มีโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และเรื่องการท่องเที่ยวในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่มีการพัฒนาไปอย่างล้ำแค่ไหนช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
เผาป่าเท่ากับเผาบ้าน ถ้ารักตัวเอง รักลูกหลาน รักเมืองกาญจน์ของเรา หยุดเผาป่า หยุดเผาในที่โล่ง เพราะนั่นแหละครับ ต้นเหตุของฝุ่นพิษ PM 2.5 ขอพลังคนเมืองกาญจน์ช่วยกันนะครับ
ผลตรวจสุขภาพออกมาแล้วนะครับ ค่าไขมันในเลือดสูงนะครับป้า
จะเป็นไปได้ไงคะหมอ ก็ป้ากินยาอยู่
ไหนคุณป้ากินยาอะไรครับ ขอหมอดูหน่อย
นี่ค่ะหมอ ป้าซื้อมาจากในเน็ต เห็นเขาว่ากินแล้วค่าความดันค่าไขมันจะปกติ
Wait a minute.
เฮ้ยป้า ซื้อยากินเองแบบนี้มันอันตรายนะครับ
ขออนุญาตค่ะคุณหมอ เคสคนไข้ซื้อยาจากอินเทอร์เน็ตมากินเอง ตอนนี้ล้างท้องเสร็จแล้วนะคะ
เห็นไหมครับคุณป้า โดนโฆษณาหลอกมายังไม่พอ แถมยังเสี่ยงตายอีกต่างหาก รู้งี้แล้วคุณป้ายังอยากกินยานั่นอยู่ไหมครับ
ไม่กินแล้วจ้า
คิดให้ดีก่อนซื้อของออนไลน์ อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาสรรพคุณเกินจริง ไม่เช่นนั้นอาจสายเกินแก้ มีสติรู้เท่าทันภัยออนไลน์
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าปัจจุบันมีกลโกงหลากหลายรูปแบบที่พยายามหลอกลวงผู้สูงวัยทั้งมิจฉาชีพทางโทรศัพท์หลอกขอรหัส OTP หรือแม้แต่หลอกให้โอนเงิน
แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราแค่มีสติ ไม่รีบโอน ไม่บอกรหัส ไม่หลงเชื่อคำหวาน เราก็ป้องกันตัวเองได้
สมัยนี้สูงวัยแบบพวกเราไม่ง่ายนะ จะทำอะไรก็ต้องตรวจสอบก่อนเสมอ
ใช่ค่ะ ถ้ามีใครโทรมาบอกว่าได้เงินรางวัล หรือขอข้อมูลส่วนตัว อย่าไปหลงเชื่อนะคะ โทรเช็คกับลูกหลาน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนเสมอ
สูงวัยอย่างฉลาด รู้ทันมิจฉาชีพ ไม่ให้ใครหลอกง่ายๆ
คิดก่อนเชื่อ เช็คก่อนแชร์ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ติสุขค่ะท่านผู้ฟังคะช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราจะพาไปติดตามกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้กันบ้างนะคะกับโครงการที่ชื่อว่าจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนซึ่งคราวนี้ค่ะจัดขึ้นที่อำเภอสุไหงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมารวมตัวกันที่โรงเรียนบ้านมือบาหมู่ 4 ตำบลปาเสมัสอำเภอสุไหงโกลกเพื่อที่จะจัดกิจกรรมให้บริการประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นในเมื่อวันพุธที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะซึ่งโครงการนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของจังหวัดเลยนะคะที่มุ่งหวังให้ประชาชนโดยเฉพาะคนในพื้นที่ชายแดนหรือชุมชนที่อยู่ห่างไกลได้มีโอกาสเข้าถึงบริการของภาครัฐแบบเท่าเทียมทั่วถึงและมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องลำบากเดินทางไปเองถึงที่ว่าการอำเภอหรือศูนย์ราชการค่ะโดยแนวคิดของโครงการนี้ก็คือเอาบริการของภาครัฐทั้งหมดมาบูรณาการรวมกันในที่เดียวหรือที่เรียกว่า one stop service นั่นแหละค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่จะต้องทำบัตรประชาชนก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้บริการถึงที่ใครมีปัญหาสุขภาพอยากปรึกษาแพทย์ก็จะมีทีมแพทย์คอยดูแลใครร้องเรียนหรือสอบถามสิทธิประโยชน์ต่างๆก็สามารถทำได้เลยในงานนี้รวมถึงยังมีหน่วยงานอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและแพทย์อาสาพอสวมาลงพื้นที่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบทุนการศึกษาและเงินสงเคราะห์แก่เด็กยากจนในพื้นที่ผ่านกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยการที่มอบเงินสงเคราะห์ให้กับเด็กในครอบครัวที่ยากจนโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสพร้อมกับมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสหรือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นค่ะไม่ได้มีแค่การให้บริการเท่านั้นแต่ยังมีกิจกรรมที่เสริมสร้างบรรยากาศความสุขและก็วัฒนธรรมพื้นถิ่นด้วยอย่างการแสดงศิลปะพื้นบ้านและกิจกรรมจากนักเรียนในพื้นที่อย่างชุดการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์รวมศิลป์ถิ่นแดนใต้จากโรงเรียนบ้านตรมิตรภาพที่ 172 แล้วก็ยังมีวงดนตรีและการแสดงจากชมรม To be Number One ในระดับอำเภอสุไหงโกลกอีกด้วยค่ะทั้งร้องทั้งเต้นสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างมากค่ะ สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่ทางจังหวัดได้เปิดโอกาสให้ประชาชนพูดคุยสื่อสารและสะท้อนปัญหาของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเจ้าหน้าที่ก็จะมีการพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนแล้วก็ประชาชนเพื่อรวบรวมข้อมูลข้อเสนอแนะเพื่อนำกลับไปวิเคราะห์และปรับปรุงนโยบายต่างๆให้ตอบโจทย์กับความต้องการของคนในพื้นที่ได้มากขึ้นค่ะ โครงการแบบนี้แหละค่ะจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่เห็นผลชัดว่าภาครัฐสามารถเข้าไปใกล้ประชาชนมากขึ้นไม่ใช่แค่รอให้ประชาชนเดินทางไปหาที่หน่วยงานเท่านั้นแต่เป็นการเข้าหาประชาชนมากกว่าการรอให้ประชาชนเข้าหาราชการตามแนวคิดของท่านผู้ว่าราชการตระกูลโทธรรมที่ได้เน้นไว้ชัดเจนค่ะว่าการบริหารราชการแผ่นดินยุคใหม่จะต้องมีประชาชนเป็นศูนย์กลางต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานลดขั้นตอนต่างๆที่เคยซับซ้อนและนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการค่ะ ซึ่งโครงการนี้ก็จะเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนนะคะว่าไม่ว่าจะอยู่ห่างแค่ไหนภาครัฐก็ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเด็กๆหรือคนที่ต้องการโอกาสพวกเขาก็จะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเสริมสร้างทั้งความร่วมมือความสามัคคีและความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าชื่นชมและอยากให้จัดต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าไม่เพียงแค่ช่วยเหลือในทางกายภาพแต่ยังช่วยฟื้นฟูหัวใจของคนในชุมชนไปด้วยพร้อมๆกันค่ะและนี่ก็คือข่าวสารในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะต่อไปเราจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังเรื่องราวในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็มีข่าวความเคลื่อนไหวดีๆจากเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลามาฝากค่ะโดยเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานายชัยวงศ์นิตยลับนายกเทศมนตรีเมืองเบตงพร้อมด้วยนายสมศักดิ์พรหมจันทร์ผู้อำนวยการกองช่างและเจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลเมืองเบตงได้ลงพื้นที่ไปยังสนามกีฬา 2 ของเทศบาลเพื่อสำรวจและวางแผนการก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่มีความพร้อมมีมาตรฐานและตอบโจทย์การทำงานของประชาชนในพื้นที่ค่ะซึ่งโครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการพัฒนาเทศบาลเมืองเบตงด้านการท่องเที่ยวและนันทนาการโดยมีเป้าหมายในการพัฒนาสนามกีฬา 2 ควบคู่ไปกับการปรับปรุงสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตงให้กลายเป็นสถานที่ที่ทันสมัยสวยงามพร้อมใช้งานและรองรับกิจกรรมทางกีฬาได้หลากหลายประเภทค่ะ ทั้งนี้นะคะทางเทศบาลก็วางแผนว่าจะเริ่มดำเนินการปรับปรุงก่อสร้างทั้ง2สนามภายในปี 2569 ค่ะโดยไม่ใช่แค่เพื่อสนองความต้องการของประชาชนในเรื่องการออกกำลังกายเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังรวมถึงการส่งเสริมสุขภาพการกีฬาการเล่นกีฬาในหมู่เด็กและเยาวชนการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และแน่นอนค่ะคือการสนับสนุนให้เกิดความสามัคคีในชุมชนแล้วก็ยังช่วยให้เมืองเบตงสามารถจัดมหกรรมด้านกีฬารวมถึงเชื่อมโยงกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวได้อย่างสอดคล้องกันมากขึ้นค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองเบตงยังกล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่าสำหรับสนามกีฬากลางของเทศบาลแห่งนี้ถือเป็นปอดใหญ่ของเมืองเบตงที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนอย่างมากแต่ที่ผ่านมาไม่ได้รับการปรับปรุงมานานกว่า 30 ปีแล้วค่ะซึ่งเป็นสนามกีฬาที่ตั้งอยู่ในกลางหุบเขาแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่มีทัศนียภาพงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะดังนั้นทางเทศบาลจึงมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำให้สนามกีฬาแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งปรับปรุงให้ได้มาตรฐานมีความสวยงามและมีเสน่ห์ที่ไม่ใช่ตอบโจทย์แค่เรื่องการกีฬาเท่านั้นแต่ยังสามารถเป็นอีกหนึ่งจุดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนเบตงได้อีกทางหนึ่งด้วยนอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองเบตงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ามีการจัดพื้นที่เอาไว้เป็นอย่างระบบถึง 5 โซนหลักด้วยกันซึ่งก็ได้แก่โซนสนามกีฬากลางโซนสวนสุขภาพรัชกาลที่ 9 โซนสวนสุดสยามโซนสนามเด็กเล่นและโซนศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกค่ะซึ่งแต่ละโซนก็มีฟังก์ชันในการใช้งานที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งที่ได้เหมือนกันก็คือทั้งหมดล้วนถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีโอกาสออกกำลังกายทำกิจกรรมทางกายและพักผ่อนหย่อนใจได้ในที่เดียวกันถือว่าเป็นการใช้พื้นที่สาธารณะอย่างมีประโยชน์สูงสุดค่ะ สรุปแล้วนะคะนโยบายนี้ของเทศบาลเมืองเบตงไม่ใช่แค่การสร้างสนามกีฬาแต่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผ่านการใช้สนามกีฬามาเป็นตัวเชื่อมทั้งในเรื่องสุขภาพความสัมพันธ์ในชุมชนและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าในอีกไม่นานข้างหน้านี้เมืองเบตงจะมีสนามกีฬาแล้วก็สวนสาธารณะที่ทั้งสวยงามมีมาตรฐานและได้ประโยชน์จริงที่ประชาชนทุกวัยทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ง่ายและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการใต้สันติสุขก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่พร้อมส่งต่อเรื่องราว ความหวังและพลังใจดีๆจากทุกพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้พี่น้องได้รับรู้ถึงความพยายามของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน รวมถึงคนในชุมชน ที่ต่างร่วมมือกันสร้างสันติภาพ และส่งเสริมความสุข ความมั่นคงในชีวิตประจำวันของทุกคนถึงแม้เส้นทางอาจจะยังไม่ง่าย แต่เรายังคงเดินหน้าไปด้วยกัน หวังว่าข่าวสารและเรื่องราวที่นำเสนอ ก็จะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการใต้สันติสุขในวันนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพ รักษาความปลอดภัยตัวเองและคนรอบข้าง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ